สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้นะคะมะนาวมารีวิวรถของลูกค้ามะนาวเองค่ะ ซึ่งจะเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ คันนี้เป็น Honda Civic รุ่น อี แอล Plus นะคะ คันนี้เป็นรถสีฟ้าค่ะ รถคันนี้ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สีฟ้า Morning Mist นะคะ ไม่บวกค่าสีเพิ่มนะสำหรับรุ่น อี แอล Plus นะคะ แน่นอนนะคะ ติดฟิล์ม ใส่ป้ายแดงขนาดนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมส่งมอบได้เลย คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งแล้วทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากฟิล์มนะคะ ฟิล์มที่มะนาวแถมให้ลูกค้าคันนี้เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม นะคะ รับประกัน เจ็ด ปี ฟิล์ม สาม เอ็ม นะคะ คันนี้ติดตั้งบานหน้าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รอบคันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างที่เราเห็นบริเวณนี้ค่ะ เรียกว่าคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดของแท้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็จะมีปุ๊กน็อตยึดนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็คันนี้นะคะ ภายนอกที่ดูเงาๆแบบนี้ค่ะ มะนาวแถมฟรีในส่วนของเคลือบแก้วให้ลูกค้าด้วยค่ะ เคลือบแก้วตรงนี้ค่ะ จะรับประกัน สาม ปีนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเติมน้ำยาได้ทุกๆ หก เดือนเลยนะคะ สำหรับบริเวณด้านหน้ารถยนต์นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็เดิมๆค่ะ ที่มาจากโรงงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รุ่น อี แอล Plus เนาะ มีไฟตัดหมอกนะคะ แบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ไฟที่ติดอยู่นะคะ จะเรียกว่าเป็นไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันนะคะ ซึ่งตอนนี้มะนาวสตาร์ทรถอยู่ค่ะ ซึ่งไฟนี้จะติดอัตโนมัตินะคะ เวลาที่เราสตาร์ทรถยนต์ค่ะ แล้วก็จะดับก็ต่อเมื่อเราดับเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ ไฟหน้านะคะของรุ่น อี แอล Plus ค่ะ ก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านข้างก็ไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเนาะ สเกิร์ตก็ไม่ได้ติดนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ถัดมานะคะ สำหรับบริเวณด้านท้ายรถยนต์นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ สปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์แบบ อาร์ เอส ค่ะ ซึ่งคันนี้แน่นอนนะคะ มะนาวแถมให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะทำเป็นสีดำหรือสีเดียวกันกับสีรถยนต์แบบนี้ก็ได้นะคะ คันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดนะคะ ทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์ด้วยนะคะ ของแถมอื่นๆมีอะไรอีกบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถาดท้ายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าคลุมรถนะคะ บริเวณใต้ถาดท้าย ก็จะมีชุดแม่แรงชุดเครื่องมือนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน สำหรับภายในคันนี้นะคะ มะนาวแถมในส่วนของคิ้วบันไดแบบ แอล อี ดี นะคะ ตอนนี้มะนาวรีวิวในช่วงกลางวันอาจจะไม่ค่อยเห็นสีไฟนะคะ ที่แสดงอยู่บริเวณสัญลักษณ์ตรงนี้ ซึ่งไฟสัญลักษณ์จะติดตรงคำว่า Civic นะคะ สำหรับคิ้วบันได แอล อี ดี นะคะ จะมีเฉพาะเป็นคู่หน้านะ ที่มีแบบไฟส่องมาตรงคำว่า Civic สำหรับบริเวณคู่หลังค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ปูพรมแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ ภายในของรุ่น อี แอล Plus นะคะ สีฟ้า ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะนั่งคนขับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็คันนี้นะคะที่มะนาวแถมให้อีกก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนวลๆเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมะนาวขึ้นรูปขึ้นภาพนิ่งไว้ให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่า เรา รีวิวตอนนี้นะคะ แสงค่อนข้างที่จะแบบจ้ามากเลย แล้วก็คันนี้นะคะมะนาวแถมฟรีในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะคะ แต่ยังไม่ได้ติดตั้งเนาะเพราะรถเพิ่งติดฟิล์มนะคะ คันนี้ลูกค้ารับด่วนเลย ซึ่งถ้าโดยปกติเนาะถ้ามะนาวแนะนำนะคะ การติดกล้องนะคะ ถ้าลูกค้ารับรถไปแล้วเนี่ย แนะนำว่าสักประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ค่อยติดตั้งเนาะ การแบบว่าตัวสุญญากาศนะคะ ไปดูดกับฟิล์มเนาะ เดี๋ยวฟิล์มจะเกิดความเสียหายนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตานะคะ ในส่วนของ พวงมาลัยเครื่องเสียงนะคะ มาตรวัดของรุ่น อี แอล Plus นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ที่จะเตรียมส่งมอบอาจจะดูติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งไม่เยอะนะคะ แต่มะนาวมองว่าคือด้วยความแบบเรียบหรูนะคะ เรียบง่ายเนี่ยก็แบบเหมาะสมมากๆเลยก็สวยนะคะ คือเดิมๆรถเนี่ยก็สวยอยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเนาะแล้วอยากเห็นตัวอย่างนะคะ รถสีฟ้าสามารถเข้ามาชมที่คลิปนี้ได้เลยนะคะณตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะออกรถยนต์ Honda นะคะ แนะนำว่าให้จองรอรถนะคะ ตอนนี้รถรอนานแทบทุกรุ่นเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ